สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ผมผู้กองนิพนธ์ สุขอ้วน อนุศาสน์สายเลือดไทยในกองทัพบกสหรัฐอเมริกา กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เดิม Sightseeing Chapel ใน Fort Benning นะครับ เป็นที่ที่ทำกิจกรรมในวันอาทิตย์สัปดาห์แรกของเดือนเวลาบ่ายโมงครึ่ง จะพาทหารและก็พลเรือนสวดมนต์ทำสมาธิที่นี่นะครับ ก็มีมากบ้างน้อยบ้าง สืบเนื่องจากวิดีโอครั้งที่แล้วผมได้พูดถึง การที่จะเข้ามาเป็นทหารบก อเมริกัน ก็ มีหลายคนหลายท่านถามเข้ามาเยอะเลย อยากจะตอบ แบบ ตรงไปตรงมาตรงนี้ให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้และก็เข้าใจด้วยกันว่า การสอบเข้าทหารในอเมริกา มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงนะครับ หลายท่านที่เพิ่งรับรู้ รับฟังจากวิดีโอครั้งที่แล้ว มีการสอบ ASVAB ซึ่งเป็นข้อสอบสำหรับการสอบเข้าทหารชั้นประทวนใน กองทัพอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพอากาศ กองทัพเรือ แม้กระทั่งในส่วนที่เป็นส่วน ย่อยขยายออกไปเช่น Coast Guard National Guard หรือ Marine ก็เหมือนกันนะครับ จะใช้ข้อสอบในลักษณะเดียวกันก็คือ ASVAB นะ ข้อสอบนี้ อาจจะมีเว็บไซต์ มีลิงก์ มีหนังสือที่ขายเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเก่าหนังสือใหม่ แล้วข้อสอบนี้ก็จะเป็นลักษณะ random ก็คือว่า มีการสุ่มเลือกนะครับ เวลาที่เราไปสอบที่ศูนย์ Recruiter ซึ่งเป็นศูนย์สัสดี อยากจะขอเตือนท่านทั้งหลายที่มีลูกหรือมีหลานหรือมีคนที่รู้จักหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองที่อยากจะเข้าไปสอบนะ บางคนเพิ่งได้ใบเขียวมา เพิ่งรู้ว่า เออน่าจะมีสิทธิ์เข้าทหาร เพราะว่ามีสวัสดิการดี แล้วก็ เป็นงานที่ถือว่ามีเกียรติ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมี คนไทยเราหลายคนเริ่มตื่นตัวนะครับ โดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่ ที่อยากจะ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงในสภาพเศรษฐกิจสังคม ที่ หาความแน่นอนอะไรมากไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในอเมริกาในสังคมไทยก็เหมือนกัน พอท่านได้ใบเขียวและท่านอยากจะสอบ เข้ามาเป็นทหาร อย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนก็คือว่าในการสอบ ASVAB ท่านสามารถไปติวได้ด้วยตัวท่านเองใน Google เข้าไปในลิงก์เยอะแยะเลยนะครับ เข้าไป search หา ASVAB Test นะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะมีการผ่อนผันอนุโลมปฏิโลมที่เรียกว่า waiver มาที่จะอนุโลมได้ ถ้าในกรณีที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะด้านที่มาทำวิดีโอต่อจากครั้งที่แล้วก็คือว่าการสอบ ASVAB ตรงนี้นะ ไม่มี สำนักติวหรือที่ไหนที่สามารถการันตี หรือว่ารับรองได้ว่าคุณจะต้องสอบได้แน่นอน ในฐานะที่เป็นทหารคนหนึ่ง เป็นอนุศาสน์ ในกองทัพบกสหรัฐอเมริกา ปีนี้ปีที่ สิบสี่ ที่เข้ามาใส่ยูนิฟอร์มตรงนี้นะครับ ขอยืนยันว่าไม่มีใครที่สามารถรับรองหรือการันตีได้ว่า เมื่อไปติวกับ สำนักนั้นๆ หรือว่าที่ติวตรงนั้นตรงนี้แล้วจะสอบได้โดยเฉพาะที่อยู่ในประเทศไทย นะครับ เพราะว่าข้อสอบนั้นจะมีลักษณะ การแรนดอมก็คือสุ่มเลือกมาเหมือนกับการสอบใบขับขี่วันนี้โฆษณามีเยอะมิจฉาชีพมีเยอะอยากจะเตือนท่านทั้งหลายที่ สนใจในเรื่องของการเข้าทหาร โดยเฉพาะในการเข้ามาเป็นทหารใน แผ่นดินอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะมีเงินมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้าอายุเกิน แล้วถ้าไม่มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถที่จะอนุโลมอายุได้ ก็ไม่ได้นะครับโรงเรียนเตรียมทหารสัญญาบัตรอาจจะมีอนุโลมเช่นคนที่มีความรู้ด้านแพทย์พยาบาล สาธารณสุขมาเขาต้องการตรงนั้นเขาอาจจะมีการอนุโลมให้ผ่อนผันอายุได้ เพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วมีไลเซนส์มีอะไรมาแล้ว อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ภาษาอังกฤษถึง แล้วก็ในแม้กระทั่งการเข้ามาเป็นอนุศาสน์ก็เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีการอนุโลมบ้าง ในบางครั้งที่เคยเป็นทหารชั้นประทวนมาก่อน แล้วก็ พัฒนาตนเองขึ้นมาที่จะมาทางสายอนุศาสตร์นะซึ่งที่นี่จะต้องเรียนจบปริญญาโทด้าน Divinity ก็คือเทววิทยาศาสนวิทยานะครับ หรือ Master of Theology ถ้าแปลภาษาไทยก็คือ ทฤษฎีด้านศาสนานะครับ ซึ่งในอเมริกาเดิมทีก็จะเป็นศาสนาคริสต์เป็นหลัก แต่ทุกวันนี้ก็จะมีการ เรียนในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นด้วย อย่างเช่นโปรแกรมที่ผมจบก็คือ Master of Divinity in Buddhist Chaplaincy ก็คือ สาขา ศาสนวิทยาหรือเทววิทยาถ้าแปลตามตัวนะครับ ด้านอนุศาสน์สายพุทธนะครับ Buddhist Chaplaincy ซึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยชีไหล ปัจจุบัน มีชื่อเป็นทางการว่า University of the West นะครับ หรือ u west dot e d u อยู่ที่เมืองโรสมีดรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งส่วนใหญ่ อนุศาสน์สายพุทธ ที่มาจากประเทศไทยที่เข้าประจำการในกองทัพ สหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีทหารอากาศที่เป็นคนไทย ก็มีทหารบกทหารเรือทั้งที่เป็นส่วนของ Active Duty ก็คือประจำการหรือ Reserve หรือที่เรียกว่าทหารกองหนุนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะผ่านมหาวิทยาลัยนี้โดยส่วนใหญ่ทั้งหมดเดิมทีเนี่ยชื่อว่าชีไหล University มาจาก วัดชีไหลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิโฟกงซัน มาจากไต้หวันนะครับเป็นพุทธศาสนาสาย มหายานให้เราท่านทั้งหลายรับรับรู้ว่าเรา ฝันอยากจะเป็นอะไรก็ตามนะฝันได้มีสิทธิ์ได้นะครับแต่ว่าต้องฝึกรับผิดชอบและก็หาข้อมูลในปัจจุบันเนี่ย ถ้าอยากจะพัฒนาตนเองอย่าขี้เกียจหาข้อมูลลองดูนะครับลองสอบถามลองหาข้อมูลดูหน่อยหนึ่งใจเย็นนะครับ บางอย่างควรจะใจเย็นโดยเฉพาะการกลั่นกรองข้อมูลทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับแต่บางอย่างต้องรีบเช่นอายุเยอะแล้วหลายคนที่ถามเข้ามาเรื่องของการเข้ามาเป็น ทหารนะครับก็บอกให้รู้ตรงนี้ว่า ข้อจำกัดนั้นมีนะครับถ้ารู้ว่าอายุเยอะก็ต้องรีบนิดนึงนะครับถ้าอยากจะเข้ามาเพราะว่าไม่ใช่แค่การเข้าไปทำงานได้แต่นั่นหมายถึงว่าศักยภาพของร่างกายไหวไหมเพราะอย่างผมเองผมเข้ามาก็อายุค่อนข้างเยอะนะครับ ก็กว่าจะมาอเมริกาได้กว่าจะ ตั้งหลักได้ไม่ใช่ง่ายๆเรามา จากแดนไกลนะครับ Southeast Asia ข้ามพ้นทะเลไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้ตรงนี้ถ้าหากว่าท่านมีคำถามอะไรอยากจะให้ผมมาตอบตรงนี้ก็ใส่ ความคิดเห็นหรือตั้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับยินดีที่จะรับฟังและแบ่งปันข้อมูลที่คิดว่าจำเป็นเรา ต้องร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าในสังคมไทยหรือสังคมสหรัฐอเมริกาหรือที่ไหนก็ตามในโลกนี้ นะครับ สามัคคีคือพลังโดยเฉพาะสามัคคีที่สร้างสรรค์จะนำมาซึ่งความสุขและก็ สันติภาพอันยั่งยืนฉะนั้นก็ฝากไว้ตรงนี้ว่าการที่จะสอบ ASVAB หรือการสอบเข้าเป็นทหาร ชั้นประทวนในแผ่นดินสหรัฐอเมริกา ไม่มีสำนักใด ที่ติวแล้วสามารถรับรองได้ว่าจะสอบได้แน่นอน แม้กระทั่ง Recruiter ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ส่วนผู้ที่มีอายุเยอะแล้วที่คิดว่า อาจจะไม่ไหวในส่วน ของเวลาที่จำกัดและก็ในส่วนของการทดสอบร่างกาย บางทีการเป็นทหารอาจจะไม่ใช่ คำตอบก็ได้นะครับขอให้ท่าน พัฒนาตนเองเรื่อยๆงานใน ที่ไหนก็ตามไม่ได้วิ่งหาเราเราจะต้อง ไขว่คว้าแสวงหาโอกาสไม่ได้วิ่งมาหาเรา ฉะนั้นก็ฝากไว้ว่า ถ้าเราอยากจะมีอนาคตที่ดีเริ่มต้นรับผิดชอบตนเองตั้งแต่วันนี้นะครับหาข้อมูลศึกษาภาษาอังกฤษ แล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามผู้ที่ ยังทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ถ้าจะเข้ามาเป็นทหาร ก็ฝากไว้ด้วยความห่วงใยนะครับ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านขอให้วันนี้เป็นวัน แห่งความสุขสงบ สุขสวัสดีครับ